สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GLS รถปี 2013 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน เครื่องดี เกียร์ธรรมดา ติดตั้งแก๊ส LPG หัวฉีดถังโดนัทครับ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหรือน้ำท่วม สีสวย ภายในเบาะหนังสวยสะอาด ของเหลวเปลี่ยนถ่ายครบทุกอย่าง ภาษีไม่ขาด รถพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่ชลบุรีครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็ลองแวะไปดูครับ หรือขอวิดีโอคอลดูนะครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ID Line และเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ